เอาทีนี้เดี๋ยวเรามาติดตามอีกข่าวหนึ่งค่ะพี่เบาเกลี้ยงก็เป็นข่าวใหญ่เป็นคดีใหญ่นะตอนนี้เลย
คดีใหญ่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ
ใช่ค่ะไปติดตามความคืบหน้าคดีค้ามนุษย์ค่ะของศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะล่าสุดนี้ศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะได้มีคำสั่งถอนประกันตัวซ่องผู้ต้องหานั่นก็คือนายซาโรสเป็นลูกของอดีตซ่อซ่อค่ะแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นหม้อนะหลังจากที่ว่าพบพฤติกรรมเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานค่ะ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้นำตัวนายแซงโรสซึ่งเป็นผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็นายพ่ออันนี้ไม่เปิดเผยชื่อนะเป็นอาชีพหม้อค่ะพี่เบาเกลียงไปรายงานตัวต่อศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อที่จะข้อศาลเนี่ยเพิกถอนคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวนายแซงโรสโดยให้เหตุผลว่านายแซงโรสค่ะมีพฤติกรรมที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานศาลรับคำร้องแล้วก็มีคำสั่งแล้วค่ะให้เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวทางนายแซงโรสแล้วก็นายพ่อกันโดยให้ส่งตัวเขาไปฝากขังที่เรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับคณะที่พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดประชุมกับคณะทำงานนะครับเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีพร้อมเปิดเผยว่านอกจากพนักงานสอบสวนจะรื่นเรื่องให้ศาลถอนประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนแล้วยังได้ทำหนังสือนะครับข้อย้ายตัวเจ้าหน้าที่บ้านพักคนหนึ่งและก็ซึ่งเป็นบ้านพักเด็กในครอบครัวสุราษฎร์นะครับออกนอกพื้นที่เพื่อป้องกันการเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับและอาจจะส่งผลต่อรูปคดียืนยันว่าพนักงานสอบสวนทำงานอย่างตรงไปตรงมาและก็ดำเนินการกับพยานหลักฐานนะครับเศร้าถึงทุกคนในการทำงานก็ไม่มีใครสามารถกดดันเจ้าหน้าที่ได้ผ่านเพื่อก็ตามนะครับการสอบสวน
ค่ะ
สืบสวนนะครับขยายผลยังคงดำเนินต่อไปโดยเร็วๆนี้จะมีการออกหมายจับผู้ต้องหา เป็นครั้งที่สี่นะครับแต่ยังไม่ข้อเปิดเผยรายละเอียดยังมีเลยครับน้องยิ่งออม
อืม ค่ะสำหรับคดีค้ามนุษย์ของศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีและครอบครัวค่ะป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี <coughs> ตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกสี่จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะศาลอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาไปแล้วทั้งเพสี่สิบสองไม้จับกุมได้แล้วสี่สิบไม้ค่ะตอนนี้เหลืออีกซองนะคะก็คือแม่ลาวหนึ่งรายแล้วก็ผู้ซื้อบริการอีกหนึ่งรายโดยมีผู้ต้องหาบางส่วนเนี่ยได้รับการประกันตัวไปสู้คดีแต่ว่าเมื่อที่พี่เบาเกลียงบอกค่ะว่ายังไม่แมทนะเดี๋ยวจะมีการออกหมายจับเป็นครั้งที่สี่กันแล้วค่ะ
อืม ครับ ครั้งที่สี่แล้วนะครับก็ต่อเนื่องมามีผู้ต้องหาโอ้โหหลายสิบคนเลยตอนนี้นะ
ค่ะ
มีตั้งแต่ระดับนู้นหลายๆระดับเลยแหละ
ค่ะ
นะครับอายุมากก็ยังมีครับน้องยอม
อืม
ต่างกรรมต่างวาระก็มีนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามกันแล้วมันที่ผันพรื้มีใครเลยมั่งอยู่แบบเรียงนะ
ครับ หลายคนนอนไม่หลับนะครับนะ